สวัสดีครับ พบกับ wimolwatch.com นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา review นาฬิกาอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผม วันนี้ก็เป็นรุ่นนาฬิกายี่ห้อ SEIKO นะครับ รุ่น SNZG15K1 นะครับ กล่องของมันก็จะมีมาเป็นกล่อง SEIKO ขนาดกลางปกติอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกล่องของมันนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ภายนอกก็เหมือนเดิมครับผม ก็จะมีผ้าให้1ผืนนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือการตั้งเครื่องนะครับผม ตัวนี้ที่นี่เป็น 7S นะครับ 7S36 นะครับ แล้วก็มี สมุดการันตีนะครับ ด้านหลังจะเป็นใส่ใบรับประกันไว้นะครับ แล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยนะครับผม จะลงวันที่ต่อเมื่อเราซื้อวันนั้นนะครับผมเขาจะลงวันที่ให้ หลังจากนั้นก็จะรับประกัน1ปีนะครับผมทุกศูนย์นะครับ ก็จะมีได้3อย่างนี้นะครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่า ตัวนี้ ที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ยนะครับผมเล่นรุ่น 7 SNZG15K1 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผมที่จะเป็นรุ่นกลางอีกรุ่นกลาง ถัดจากรุ่นที่คล้ายๆกันนี้แต่ว่าขอบนี้มันจะไม่มีนะครับผมแล้วก็ขนาดจะเล็กกว่านี้นิดหน่อย รุ่นนั้นก็ขายดีมากเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ก็จะใหญ่มานิดนึงสำหรับคนที่แขนใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับผม โอเค นะครับผมนี่คือกล่องมันนะครับ เก็บก่อน G15K1 นะครับผม SNZ ตัวนี้เป็นรุ่น Automatic นาฬิกาเป็น ระบบ Automatic นะครับผมรุ่นยอดนิยมหมายความว่า บอกสรรพคุณทั้งวันวันที่แล้วก็ ตัวเลขอ่านง่ายนะครับ แล้วก็ เป็นรุ่นที่สมบุกสมบันมากๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่ามันเรียบๆครับผม นี่นะครับผม 7S นะครับผมเครื่อง 7S นะครับผม ฝาหลังเปลือยนะครับผมเป็น SEIKO 5 นะครับ ถ้าดูหน้าปัดมันเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแสดงเป็นวันที่เป็นตัวหนังสือเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยครับมันก็จะบอก เวลาย่อยไปอีกนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยนะครับผมก็มีขีดให้อีก คือถ้าเกิดเป็นรุ่นตัวเล็กนั้นนะครับ ขีดมันก็อยู่ข้างในมันก็จะดูเล็กไปหน่อย ตัวนี้มันก็เพิ่มขอบหน้าปัดขยายขึ้นมานิดนึงนะครับผม เพื่อความชัดนะครับผม แล้วก็ตรงเข็มวินาทีนี้นะครับ มันก็จะเป็น เห็นไหมครับ ปลายเข็มมันจะเป็นสีแดงนะครับ ลูกศรสีแดงนะครับผม ตัวนี้ก็มี2ล็อกเหมือนเดิมนะครับผม ล็อกแรกก็ตั้งวันที่ อีกล็อกหนึ่งก็ตั้งเข็ม ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้100เมตรนะครับผม10 บาร์นะครับผม กระจกเป็นกระจก กระจกธรรมดานะครับผม Crystal ธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ซัฟไฟร์นะครับ ตัวเรือนออกแนวด้านๆนิดหน่อย ขัดด้าน ไม่เงานะครับผม เม็ดมะยมก็สีคล้ายๆตัวเรือนเลยครับ ด้านๆ สายนะครับผม ถ้าพูดถึงสายก็จะเป็นสายไนล่อน สายผ้านะครับผม แข็งแรงครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่แบบเหงื่อเยอะๆ หรือว่า แบบยังไงอะ สปอร์ตหน่อยอะ ลุยๆหน่อยนะครับผม จะเหมาะมากครับ เพราะว่ามันก็ทำออกมาเป็นสายผ้าเนาะ ตัวนี้ทนมากๆ อะไรทุกชิ้นก็มีหมดนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นสีดำนะครับ ทุกอย่างด้านหมดเลย สีคล้ายๆไทเทเนียมด้านๆนิดหน่อย นี่นะครับ รายละเอียดหลักๆของรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ กันน้ำได้ แล้วก็ดูวันที่ได้นะครับผม คือฟังก์ชันเบสิกอะครับผม ไม่มีอะไรแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าพูดถึงก็คือแบบบ้านๆนะครับ คือมันดูง่ายดีนะครับผม เอาเน้นเรียบง่ายนะครับผม มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกสีหนึ่งจะเป็นรหัส เหมือนกันจะเป็น 11K1 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม จะเป็นตัวนี้นะ นี่นะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน ทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ ด้านเหมือนกัน คือมันจะมี2สี นะครับ สายน้ำเงิน สายดำกับสายน้ำเงิน นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ส่วนราคานะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมดูได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูพรายน้ำหรือลูมิไวท์กันก่อนนะครับผม รุ่นนี้ขอบอกเลยแนะนำเลยว่าโคตรชัด เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม โอ้โห อันนี้เขาบอกว่า ยังไม่ได้ยัง หน้าต่างยังแง้มๆมาอยู่นะครับ แสงไฟยังเข้าได้เลย ลองดูครับ แค่นี้ยังแบบโคตรจะชัดเลย คือเขาเน้นมาแบบ เรียบง่ายแล้วก็ดูชัดเจนจริงๆครับ รุ่นพวกนี้นะครับ คืออย่างสว่างมากๆเลย สุดๆอะ กลางคืนนี้ต้องพูดถึงไงอย่างชัดนะครับ ก็คือว่าเหมาะมากๆเลยครับสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เรียบๆง่ายๆเนาะ แล้วก็ขาลุยนะครับผม ขาลุยแบบอยากใช้แบบ Automatic เนี่ยรุ่นนี้ก็แนะนำเลยราคา หลักพันกลางๆนะครับผม โอเคนะครับผม เห็นไปแล้วนะครับผมอยากว่าอย่างชัดเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคนที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมดูจากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคารายละเอียด แล้วก็ลิงก์สั่งซื้อนะครับผม ช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะครับผม 25% นะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผม โอเคครับวันนี้ฝากไว้นะครับ SNZG15 กับ 11 นะครับผมดำกับน้ำเงินนะครับสายไนล่อนนะครับผม SEIKO Sport เนาะ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ